กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับนะโดยคลิปนี้ครับผมก็จะเป็นคลิปแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะหรือถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจครับ อยากจะมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับเหล่าสาวม้านะครับนะก็แนะนำเลยครับผมจังหวะช่วงที่ผมทำคลิปนี้ตู้ของคิตาซันแบ็คครับ rerun กลับมาพอดีเลย ก็เลยทำให้ตอนจังหวะนี้ครับผมเหมาะมากๆเลย ถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นเล่นเกมสาวม้าณตอนนี้นะครับนะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเกิดเราอยากเริ่มต้นเกมสาวม้าเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับนะคลิปนี้จะมาอธิบายเป็นขั้นตอนเลยครับหลังที่เราดาวน์โหลดเกมเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็ผ่านในส่วนของติวตัวนี้ทุกอย่างเรียบร้อยเข้าสู่หน้าจอเริ่มต้นเสร็จแล้วนะครับนะก็มาเริ่มกันเลยโดยอย่างแรกครับผมให้เราเข้าไปรับของรางวัลต่างๆครับผมในตู้จดหมายนะครับนะซึ่งก็อยู่ในส่วนของกล่องของรางวัลตัวส่วนนี้อันแรกเลย พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เกาทำการกดรับทั้งหมดเลยนะครับนะไม่ต้องห่วงครับผมเกมนี้ไม่มีพลังงานนะครับพลังงานมันแจกเป็นขวดให้แยกต่างหากอยู่แล้ว กดปุ๊บเนี่ยเราจะได้เพชรครับผมเบ็ดเสร็จก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับนะเอาจริงต้องบอกว่าแม่งแทบจะการันตีแล้วเพราะว่าเกมนี้การันตีตู้นึงครับผมใช้เพชร สามหมื่น นะครับนะดังนั้นเกมแจกมานี่คือถือว่าเยอะมากครับนะคือเริ่มต้นเนี่ยแทบจะการันตีให้เราแล้วนะครับนะแล้วก็ยังมีเพชรครับผมในส่วนของพวกอีเวนต์ต่างๆครับผมตัวส่วนนี้ก็กดเข้าไปรับด้วยก็ได้นะครับนะเบ็ดเสร็จตรงนี้อีกทีนึง อ่ะถ้ากดรับตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็เบ็ดเสร็จครับผมเราก็จะได้มา สองหมื่นแปดพัน กว่านะครับนะ สองหมื่นแปดพัน เพชรนี่เอาไปทำอะไรนะครับนะเอาไปสุ่มตู้กาชาครับโดยตอนที่ผมทำคลิปนะครับผมนะก็จะมีตู้กาชาของคิตาซันแบ็กนะครับผมอยู่แล้วครับนะดังนั้นนะครับผมนะเราก็ควรจะต้องมาสุ่มหาตู้นี้ครับนะโดยการที่เราต้องการครับผมก็คือการ์ดใบนี้ครับคิตาซันแบ็กครับนะเป็นการ์ดที่แบก ไอ ดี แล้วก็ใช้งานได้ยาวมากเลยนะครับดังนั้นแนะนำให้มาสุ่มตู้นี้ให้หมดเลยนะก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เอามาสุ่มตรงส่วนนี้นะ อืม สุ่มตรงส่วนนี้ครับผมนะสุ่มให้มาสุ่มเท่าไหร่นะครับผมนะสุ่มให้ได้คิตาซันแบ็กประมาณอ่าเอาจริงต้องบอกว่าประมาณสามใบถึงสี่ใบนะครับผมสามใบขึ้นไปครับนะถ้าเกิด ไอ ดี ไหนได้คิตาซันแบ็กไม่ถึงสามใบนะครับผมนะแนะนำให้รี ไอ ดี นั้นทันทีเลยครับนะกดให้หมดเลยครับนะให้ดูซิว่าตอนนี้เรามีอ่าคิตาซันแบ็กกี่ใบนะครับนะให้เราหมดตรงเพชรตรงส่วนนี้เลยนะ อืมถามว่าไปสุ่มตู้อื่นได้ไหมครับผมตู้อื่นผมแนะนำว่าเก็บเก็บไว้ดีกว่าข้ามๆไปได้ไม่มีปัญหานะครับนะแนะนำว่าเอาเพชรทั้งหมดครับผมมาสุ่มตู้นี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มให้หมดเลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้คิตาซันแบ็กกี่ใบนะครับนะ จะให้ดูด้วยครับผมว่าการันตีหนึ่งเนี่ยมันแทบจะได้ของหน้าตู้ยากอยู่นะแต่อย่างที่เห็นครับผมว่ามันก็มีให้เราเลือกค่อนข้างจะหลุด rate ค่อนข้างจะถือว่าเยอะอยู่นะเพราะว่าเกมนี้ก็ support การ์ดครับนะมีเยอะมากและ support การ์ดก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการใช้ในการฝึกปั้นสาวม้าต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็คงต้องรีหานิดนึงครับผมว่ารอบไหนที่ได้คิตาซันแบ็กนะครับผมนะขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสามใบนะครับผมนะสี่ใบดีไหมสี่ใบดีครับผมห้าใบได้ก็ยิ่งแจ่มนะครับนะอ่านี่ได้มาแล้วครับใบแรกนะครับนะใบแรกใบแรกได้มาตอนหนึ่งร้อยสิบโลนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะ อ่าไปครับอีกนิดนึงครับใกล้เสร็จละ อ่าเป็นลุงด้วยครับ เป็น special week นะครับนะไม่ตรง rate เท่าไหร่นะ อ่าคิตาสแบ็คครับผมมาอีกแล้วนะครับนะ โอเคครับเรียบร้อยครับนะตอนนี้ก็กดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบโลนะครับนะขาดอีกแค่ยี่สิบโลครับผมเราก็จะสามารถการันตีได้แล้วถ้าเกิดการันตีออกมาครับผมนะก็ได้นำเอาแต้มการันตีสองร้อยครับผมนะไปแลกกับตัวของคิตาซันแบ็กเข้าไว้นะครับนะพยายามให้ได้เยอะที่สุดครับนะถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บเนี่ยสามใบเนี่ยครับผมนะคือสามใบเนี่ยก็คือขั้นต่ำที่เราเปิดหานะยังไม่นับในส่วนของการแลกครับผมนะถ้าเกิดแลกด้วยเนี่ยคุณก็ต้องให้ได้ประมาณสักสี่ใบขึ้นไปนะครับนะโดยหลักๆครับผมเราต้องการหาการคิตาซันแบ็กครับผมนะใช้ทั้งหมดนะครับนะเบสเซ็ตก็คือห้าใบนะครับผมนะเบสเซ็ตรวมทั้งหมดห้าใบครับผมก็คือใบตั้งต้นหนึ่งใบแล้วก็ใบซ้ำอีกสี่ใบนะครับนะเราถึงจะสามารถเล่น ไอ ดี นี้ได้นะอุตส่าห์รี ไอ ดี ทีก็ต้องเอาให้คุ้มแล้วครับนะก็เอาขัดเต็มให้เต็มเลยครับดังนั้น ไอ ดี ที่สามารถเริ่มต้นได้สวยครับผมก็คือคุณต้องหากราฟใบนี้ขัดเต็มให้ได้ก่อนนะครับนะอันนี้คือของดีครับผมที่จะแบกพวกเรายาวๆส่วนการ์ดทั่วไปครับผมนะที่เป็นการ์ดสีทองนะครับ เอส อาร์ พวกนี้ครับผมก็ถือว่าใช้งานได้แต่ในหมู่ เอส อาร์ ครับผมการ์ดที่ดีสุดครับผมก็คือการ์ดใบนี้ครับผมสวิตโชโชนะครับนะใบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดคิตะตู้ไหนก็ตามนะครับผมขัดเต็มแล้วเนี่ยแล้วมีใบนี้อยู่ด้วยนะยิ่งเยอะเท่าไหร่ครับผม ไอ ดี เนี่ยก็ยิ่งเทพนะครับนะแต่ผมแนะนำให้โฟกัสที่ตัวของคิตะก่อนจะดีสุดพอเราครับผมนะได้ในส่วนของ ไอ ดี ของคิตะแล้วนะครับต่อไปครับผมสิ่งที่ต้องทำก็คือการผูกรหัสนะครับนะโดยการผูกรหัสครับผมให้เข้าไปที่ในส่วนของตัวเมนูนะครับนะเมนูครับผมจากนั้นก็เลือกในส่วนของตัว Data Link นะครับนะก็บอกว่าในส่วนของตัว Data Link เนี่ยก็ค่อนข้างจะถือว่าอ่าอย่าลืมจำรหัสด้วยนะครับนะมันจะมีสองอันครับผมก็คือในส่วนของตัว ยู ไอ ดี Training นะครับผมนะก็ Set Data Link นะครับนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเพลงมาลิขสิทธิ์ครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับนะก็พอมาปุ๊บอีกรอบหนึ่งนะ มาที่ในส่วนของ Data Link นะครับอีกรอบหนึ่งนะจากนั้นก็กดเข้าไปครับอันบนนะครับผมจะเป็นการเข้าในส่วนของรหัสซ้ำนะครับผมอันล่างครับผมจะเป็นการสร้างผูกบัญชีนะครับนะโดยเราทำครับผมทำการกดเข้าไปในส่วนของเซตอ่าลิงก์ password เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการใส่รหัสครับโดยรหัสครับผมจะประกอบด้วยตัวใหญ่ตัวเล็กและก็ตัวอักษร แปดถึงสิบหก ตัวครับนะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นอ่า ยกรหัสนะครับผมนะอย่างเช่นอ่ะ A นะครับผม B ตัว A ตัวใหญ่ B ตัวเล็กครับผมแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะเป็นเสร็จรวมกันแปดตัวอักษรครับยืนยันอีกรอบนึงครับนะก็คืออ่ะ A B นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะเป็นเสร็จครับผมเรียบร้อย กดถูกใจนะครับผมกดติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคครับแค่นี้ก็จะเป็นการนะครับผมล็อกในส่วนของรหัส ไอ ดี ของเราเรียบร้อยแล้วนะเราสามารถที่กลับเข้ามาเล่น ไอ ดี นี้ได้เรื่อยๆครับผมนะตราบใดที่เรายังไม่ลืมในส่วนของ Trainer ไอ ดี และก็ Password นะครับนะก็อย่าลืมครับผมจดจำในส่วนของ Trainer ไอ ดี ของเราด้วยนะ Trainer ไอ ดี ครับผมเราสามารถจดจำได้ครับผมนะจะจดเป็นอะไรก็ได้ครับหรือจะมาที่ในส่วนของโปรไฟล์นะครับนะและก็กด Copy นะครับผมตัวส่วนนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนี่ครับมันจะมีส่วน Trainer ไอ ดี ครับกด Copy นะครับผมนะแล้วก็จำรหัสไว้นะครับนะตัวส่วนนี้รหัสเนี่ยเราสามารถเอาไปให้คนอื่น add ได้นะครับนะเพราะว่ารหัสตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถให้คนมา add เพื่อนเรานะครับนะเพื่อเพื่อเราเนี่ยจะได้เอาม้าของเราไปช่วยในเรื่องของการฝึก ซึ่งเราว่าเราก็สามารถขอรหัสเพื่อนครับผมมาทำการ add ได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเรามีเพื่อนครับผมนะที่มีม้าเก่งๆครับเราก็สามารถเอาม้าเรานะครับผมมาเป็นตัวช่วยเสริมครับผมฝึกม้าของเราให้เราเก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะก็อันนี้คือในส่วนของการผูกบัญชีนะครับต่อไปครับผมก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เราเปิดคิตาซันแบ็กออกมาแล้วไม่ได้ตามที่เป้าทำยังไงครับให้เข้าไปที่ในส่วนของตัวเมนูนะครับผมนะและจากนั้นก็เลือกครับผมออกมาจากด้านล่างหัวข้อเมนูครับ พอออกมาจากหัวข้อเมนูเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ไปที่ในส่วนของเครื่องหมายสามขีดด้านขวาล่างนะครับนะกดครับผมก็ทำการ delete อ่า user data นะครับนะก็แค่นี้ครับผมก็จะเป็นการ reset ไอ ดี ของเราทีนะพอกดเสร็จปุ๊บลบเรียบร้อยครับจบแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ข้อมูลของเราก็ถูก reset เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดใครที่จำรหัสไว้ก่อนหน้านี้ครับผมคุณก็สามารถเอารหัสนั้นมากรอกข้อมูลนะครับผมนะหรือการเข้า ไอ ดี ชาวบ้านเนี่ยก็กดในส่วนของ data link นะครับนะ จากนั้นครับผมก็ใส่ในส่วนของรหัสครับผมของเราที่เป็นในส่วนของ Trainer ไอ ดี เมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยส่วนของ password ต่างๆเมื่อกี้นะครับนะแค่นี้เราก็จะสามารถกลับคืนคือสูตร ไอ ดี ของเมื่อกี้เราได้แล้วนะแต่อันนี้คือเราลบเรียบร้อยแล้วนะพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะกลับมา reset ขั้นต้นเหมือนเดิมนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนเดิมแล้วนะ อ่านะครับผมเลือกมาเป็นประเทศไทยนะครับนะ แล้วก็วันที่ครับผมหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่นะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับแค่นี้เราก็สามารถรี ไอ ดี ได้เรื่อยๆแล้วนะ ก็กลับมาที่ขั้นต้นเหมือนเดิมครับผมนะก็เหมือนเดิมรับของรางวัลกดตู้ support การ์ดนะครับผมหาการ์ดคิตาซันแบ็กนะครับนะพอเราได้คิตาซันแบ็กปุ๊บก็ผูก ไอ ดี นะครับผมหากไม่ได้ก็ reset ไอ ดี ครับแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อันนี้คือในส่วนของการเล่นพื้นฐานต่อไปครับผมเราจะมาพูดในส่วนของของรางวัลต่างๆครับผมที่ตัวเกมแจกให้มาช่วงต้นกันสักนิดนึงนะ อ่านี่ครับผมก็จะมีในส่วนของ skip tutorial นะครับผมให้เรา skip ไปนะครับนะตั้งชื่อนะครับนะชื่อไม่ต้องซีเรียสครับผมเราสามารถกลับไปตั้งใหม่ได้ อ่ะโอเคนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของการรีไอดีช่วงต้น ต่อไปจะมาอธิบายครับผมในส่วนของของรางวัลต่างๆที่ตัวเกมให้มาช่วงต้น มีอะไรบ้างครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ต้องทำกันบ้างนะครับ โดยอย่างแรกครับนะมันจะมีตัวเลือกนะครับผมในส่วนของสาวม้านะครับนะเราสามารถเลือกสาวม้าเริ่มต้นนะครับผมนะที่เราจะเอามาเล่นได้นะครับนะเป็นสาวม้าสามดาวครับ โดยของเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของจดหมายตัวนี้นะก็อย่าลืมไปกดรับตัวนี้ก่อน
何にぼけてんの？
อ่ากดรับตัวนี้ก่อนนะครับ
シャキッとしなさい。私のトレーナーなんだから。
อ่า โอเคครับ จากนั้นครับผมก็มานะครับผมที่ shop นะครับผมนะใน shop นี้จะมีในส่วนของตั๋วการใช้ Voucher Exchange อยู่ให้กดตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นครับผมก็ทำการเลือกครับผมในส่วนของสาวม้าเริ่มต้น โดยสาวม้าเริ่มต้นที่เราอยากจะแนะนำครับผมมีทั้งหมดสามตัวนะครับผมก็คือตัวของโอคูริแคปนะครับนะโอคูริแคปตัวนี้ครับนะเป็นม้าที่ถือว่าเก่งมาก เพราะว่าใช้งานได้เกือบจะเรียกว่าแทบจะทุกสนามเลยก็ว่าได้ เป็นม้าที่วิ่งได้ทั้งสนามหญ้าสนามดินนะครับผมระยะที่วิ่งก็จะเป็นระยะไมล์กลางไกลนะครับนะก็ถือว่ากินไปคือสามส่วนสี่ของสนามส่วนสไตล์การวิ่งก็ได้หมดเลยนะครับนะหรือถ้าเกิดเป็นในส่วนถัดไปครับผมก็จะเป็นบาลสกีนะครับนะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันครับผมนะก็คือวิ่งได้ทั้งในส่วนของสนามหญ้าเป็นที่ตั้งนะครับสนามดินต้องปรับนะครับผมถึงจะสามารถวิ่งได้นะแต่ดีนี่ก็ถือว่าปรับยากอยู่นะแต่ก็ยังพอปรับได้นะครับนะแล้วก็สนามที่วิ่งครับผมก็จะเป็นสนามสั้น สนามใหม่สนามกลางนะครับนะรวมๆนะแต่จะโดดเด่นในส่วนของตัวสนามใหม่มากกว่านะแต่สนามกลางกับสนามไอสนามสั้นกับสนามกลางนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่วนแล้วก็วิ่งครับผมก็จะวิ่งสาย front นะครับผมก็คือวิ่งจากข้างหน้านะครับนะวิ่งจากหน้าเลยนะรวมๆไปประมาณนี้ เป็นม้าที่วิ่งได้ง่ายฝึกไม่ยากครับผมนะและก็ skill สืบทอดที่ดีด้วยเอาสามารถเอาไปเน้นสืบกับม้าตัวอื่นได้นะครับนะอีกอันนี้ครับผมก็คือตัวของไทกิชัตเติลนะครับอันนี้จะถนัดครับผมในส่วนของสนามหญ้านะครับกับสนามดิน แล้วก็วิ่งสนามสั้นกับสนามไม้นะครับนะส่วนสไตล์การวิ่งครับผมก็จะเป็นวิ่งนำนะครับนะก็วิ่งอยู่หัวแถวครับผมแต่ไม่ขึ้นหน้าสุดนะส่วนสไตล์การวิ่งครับผมก็จะโดดเด่นในส่วนของสาย pace นะ skill ก็เอาไปสืบทอดได้ดีถึงระดับหนึ่งรวมๆกันแล้วครับผมก็จะมีม้าเริ่มต้น สาม ตัวนี้ครับผมเป็นม้า top ที่เขานิยมกัน แต่ถ้าเกิดถามว่าใน สาม ตัวนี้ใครนิยมมากที่สุดก็จะเป็นโอคูริแคปครับว่า อย่างที่บอกไปครับผมนะคือวิ่งได้เกือบทุกสนามเลยนะครับนะแล้วก็ skill เนี่ยก็สามารถเอาไปทำสืบก็ได้นะครับนะแต่ สอง ตัวนี้จะนิยมในเรื่องของการทำสืบมากกว่านะก็คือจะเป็นบารูเซนกับไทกิชัตเติลสองคนนี้ค่อนข้างจะเป็นที่ที่คนนิยมใช้มากนะครับนะส่วนโอคูริเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเออ skill ที่พลิกกลับมาชนะตอนช่วงสุดท้ายนะครับนะมันก็เลยค่อนข้างจะหวาดเสียวไงอ่ะรวมๆก็สามสาวม้าครับผมเป็นสาวสาวม้าที่ top ที่สุดที่แนะนำกันแล้วกัน จะเลือกใครก็ได้นะครับนะแต่ว่าบางคนเขาจะไม่รีบเลือกนะครับผมทำไมหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่ามันมี quest ครับผมที่จะได้ในส่วนของตั๋วสุ่มนะครับนะอันนี้คือเป็น quest ในส่วนของตั๋วเลือกครับผมบางครั้งถ้าเกิดเราทำ
このティアラ
quest ตั๋วสุ่มออกมาเนี่ยแล้วมันไปสุ่มได้ตัวซ้ำนะครับผมเขาก็เสียดายไง
学園に号外したお祝いで。
ดังนั้นนะครับผมนะมันจะมี mission ครับผมให้เราไปไล่ทำนะครับนะ
達成。
ตามนี้เลยนะครับนะ
確認を忘
อันนี้ครับผม mission นะครับนะที่เราจะให้ทำนะครับนะซึ่งผมก็จะทิ้งในส่วนของ เงื่อนไขครับผมในทางการผ่าน mission ครับผมทั้งหมดสาม mission ตัวส่วนนี้ครับผมมาด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดใครที่สนใจครับผมนะก็สามารถไปไล่เคลียร์ quest นะครับผมนะตามที่เราเขียนไว้ได้เลยนะครับนะอืม นะครับนะก็พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ครับผมในส่วนของตั๋วนะครับนะซึ่งตั๋วเนี้ยเราสามารถใช้งานได้ครับผมเมื่อกดไปที่ตู้กาชานะครับนะกดตู้กาชาปุ๊บเนี่ยมันจะมีนะครับผมในส่วนของตั๋วนะครับนะอ่ะ อันนี้เป็นตั๋วที่ตัวเกมแจกให้มาเริ่มต้นครับผมเป็นตั๋วสุ่มการันตี เอส เอส อาร์ นะครับนะตั๋วนี้เป็นตั๋วสุ่มนะครับนะเราก็ต้องไปลุ้นเอาว่าจะออกมาเป็นตั๋วอะไรนะ อ่าประมาณนี้ครับผมนะก็ไปสุ่มให้เรียบร้อยก่อนก็ได้ครับนะ แต่ให้โฟกัสที่ตัวของคิตาซันแบ็กก่อนนะครับนะเพราะว่าคิตาซันแบ็กเป็นการ์ดที่สำคัญครับผมและเป็นการ์ดแบกของพวกเรานะดังนั้นเราต้องโฟกัสครับผมว่าเออคิตาซันแบ็กเนี่ยเราได้มากี่ใบก่อนนะไอตัวพวกนี้มันเป็นตั๋วสุ่มครับนะหวังอะไรไม่ค่อยได้ครับนะ แถมเกมนี้เนี่ยตั๋วใบเดียวเนี่ยแค่ เอส อาร์ ใบเดียวปลดปลดแค่ศูนย์เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ครับนะมันต้องปลดให้เยอะกว่านี้ดังนั้นเนี่ยต่อให้การ์ดพวกนี้ครับผมเป็นการ์ดที่ดีมากๆติด top meta นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ขัดเต็ม หรือขัดในสับที่สามารถใช้งานได้ก็ไม่ไหวนะครับนะ อ่ะแล้วก็ต่อมาครับผมนะเมื่อกี้เราพูดในส่วนของตั๋วสุ่มกาชาไปแล้วนะครับนะมันจะมีครับผมพอเราทำ quest นะครับผมเสร็จเนี่ยมันจะมีตั๋วสุ่มม้านะครับนะสุ่มม้าด้วยนะครับนี่
達成。
นี่ครับผมมันจะมีตัวสุ่มม้านะครับนี่อันนี้เลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับผมว่าจะออกเป็นม้าตัวไหนครับนะดังนั้นเนี่ยพอทำ
確認を忘れないな。
quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมาไล่ทำ quest นี้ก่อน แล้วเพื่อเอาตั๋วสุ่มนี้ไปสุ่มม้าปุ๊บเนี่ยแล้วเราได้ม้าตัวไหนปุ๊บเราค่อยใช้ตัวเลือกนะครับผมนะเพื่อจะได้เลือกม้าออกมาได้นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นตั๋วสุ่มนะครับผมเป็นตั๋วสุ่ม support card นะ อันนี้เป็นตั๋วสุ่ม support card นะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะมันจะมีครับผม quest พวกนี้อยู่ก็ให้เราไปไล่ทำนะครับนะทำยากอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้อาศัยเวลาในการทำอยู่บางคนทนไม่ไหวครับผมอาจจะใช้ตั๋วเลือกเลือกไปก่อนก็ได้นะ อ่าประมาณนี้นะครับนะในส่วนของเริ่มต้นนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะย้ำนะครับผม mission เหล่านี้อยู่ด้านล่างใต้ description ก็ไป หาเอาลองกดกดดูครับผมแล้วก็ทำดูซิว่าเราขาดอะไรบ้างนะ
ミッションを達成したのね。
อ่ารวมๆก็จะประมาณนี้ครับที่เหลือก็ค่อยๆฝึกครับผมนะมันจะมีโหมดฝึกม้าอยู่สองโหมดครับผมก็คือโหมดของ
これに満足。
ยู ไอ เอ นะครับผมแล้วก็โหมดของ Unity นะครับนะจะเลือกฝึกโหมดไหนก็ได้ครับนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยก็คือสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยแนะนำลองเล่นในส่วนของ ยู ไอ เอ ก่อนก็ได้นะครับนะเพราะว่าจะได้ไม่งงนะครับนะส่วน Unity เนี่ยคือพอเริ่มคล่องนะครับผมในส่วนของ ยู ไอ เอ แล้วเนี่ยก็มาฝึก Unity ก็ได้ แต่ก็อย่าลืมครับผมนะการที่จะฝึกม้าให้เก่งได้เนี่ยเราก็ต้องทำการปลดล็อกนะครับผมนะหรือไปใช้นะครับผมนะ up level การ์ด support ตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็มาที่ในส่วนของ Enchant นะครับผมเลือกในส่วนของตำแหน่ง support card นะครับผมนะแล้วก็ทำการนะครับผมนะถ้าเกิดไม่มีการ์ดซ้ำนะครับผมเราก็สามารถกดเลือกการ์ดครับผมแล้วก็ทำการอัปเกรดตรงส่วนนี้ได้นะ ก็ทำให้เลเวลของเราครับผมสูงขึ้นนะ ก็ทำให้การฝึกม้ากับ stat เหล่านี้ครับผมก็จะฝึกได้ง่ายขึ้น อ่านี่ครับผมนะก็ up level นะครับนะ เนี่ยเลือกครับ up level นะครับนะ อืมฮึ
できること増えた気がします。
ซึ่งการ up level ครับผมนะก็จะมีหลักๆตามนี้นะครับผมนะก็จะมีอ่าการใช้เงินนะครับผมเงินกับแต้ม เอส พี ครับผมในการอัพนะ
任されたぜ。
อ่ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับนะเดี๋ยวผมขออัพอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะฝึกแนะนำขั้นต้นให้คร่าวๆนะครับนะ
サポートですか？仰せのままに。私に任せて。
อ่ะโอเคประมาณนี้กันแล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับนะ
私、頼れるウマ娘になれたかも。
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของความสำคัญของการ์ดแต่ละชนิดให้เรียบร้อยก่อนนะ พวกการ์ดที่เป็นแบบ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะมันจะมี max level ที่เยอะกว่านะแต่เราก็สามารถหาการ์ดครับผมมาปลดเก็บตรงส่วนนี้ได้นะ อ่า stamina นะครับนะ อ่ะโอเครวมๆก็ประมาณนี้นะครับนะเกมนี้ไม่ค่อยนิยมนะครับผมนะใช้การ์ดฝึกที่เป็นการ์ด R นะครับนะเพราะว่า stack มันได้น้อยนะ เราจะขออธิบายครับผมในส่วนของโหมดนี้ก่อนนะครับนะโหมดในส่วนของการฝึกม้าขั้นต้นนะแนะนำครับผมว่าม้าที่ควรฝึกอ่ะควรจะเริ่มสตาร์ทที่ม้าระยะสั้นก่อนนะครับนะโดยเราสามารถเช็คได้จากตรงข้อมูลตัวละครของม้าครับนะอย่างเช่นในส่วนของ sprint ครับผม G ก็คือไม่ถนัดนะครับนะเราควรจะหาม้าครับผมที่มีความถนัดในส่วนของสนามสั้นนะครับนะก็มีแนวเข้าเริ่มต้นก็คือตัวของซากุระบักชินโอนะครับนะเป็นม้าที่วิ่งในส่วนของสนามสั้นกับสนามใหม่นะครับนะพวกนี้จะเล่นง่ายอยู่นะ แล้วก็อันที่ถัดมาครับผมก็จะเป็นการแนะนำในส่วนของ Legacy หรือก็คือตัวสืบทอดนะครับนะซึ่งก็เริ่มต้นเนี่ยยังมีแต่ Legacy กากๆนะครับนะก็ Legacy เนี่ยจะได้มาครับผมจากการฝึกม้าจบแต่รอบเนี่ยเราก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น Legacy ตัวถัดไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเซตการ์ดครับผมนะ การ์ดแต่ละชนิดครับผมบ่งบอกอะไรบ้างถ้าเป็นการ์ดในส่วนของการ์ด speed นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของตัว max speed ของเรานะครับผมนะก็คือ top speed ที่เราสามารถทำได้นะครับนะยิ่งมีค่า speed เยอะครับผมก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความแรงครับผมในการไต่ความเร็วที่สูงขึ้น ต่อมาครับผมก็คือการ์ด stamina ครับผมนะเปรียบดังกับน้ำมันนะครับผมของตัวอ่าสาวม้าของเราครับผมนะซึ่งค่า stamina ตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็ต้องดูครับผมว่าสนามที่เราวิ่งเนี่ยเป็นสนามระดับไหนถ้าเป็นสนามสั้นอ่า stamina ก็ใช้ไม่เยอะครับผมก็คือน้ำมันใช้ไม่เยอะแหละหลักๆแต่ถ้าเกิดเป็นสนามไกลครับผมก็ต้องยิ่งใช้เยอะตามไปด้วยก็เอาง่ายๆก่อนครับผมสนามสั้นเนี่ยใช้ประมาณสักอ่าสองร้อยนะครับผมนะอ่าสองร้อยกว่าๆครับนะสนามไม้นะครับผมประมาณสามร้อยกว่านะครับสนามกลางนะครับใช้ประมาณสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็สนามไกลจะใช้ประมาณหกร้อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปวิ่งสนามไหนขึ้นมานะครับนะแล้วค่า stamina ของเราตัวส่วนนี้ครับมีไม่พอนะครับนะมันก็จะส่งผลทำให้เราวิ่งไม่ถึงชัยครับผมก็อาจจะแพ้ไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกเลยว่าถ้าเราจะปั้นม้าสนามไหนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูครับผมในส่วนของ
様を呼んだか？
stamina ของเราด้วยครับผมว่าตอนที่ฝึกเราอะว่าไหวแค่ไหนนะเพราะว่ามันจะเป็นการแข่งกับช่วงเวลานะครับนะถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดเราปั้นค่า stamina ไม่ทันนะครับนะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ม้าของเราแพ้ได้นะครับนะซึ่งถ้าเกิดแพ้ก็อาจจะเล่นไม่จบนะในส่วนของ scenario แต่ละนั้นอ่ะดังนั้น stamina ครับผมก็ต้องดูเอาผมถึงแนะนำครับผมมาสนามสั้นก่อนเพื่อจะได้เล่นง่ายๆครับนะเราไม่ต้องใช้ stamina ที่เยอะ อ่าต่อไปครับผมก็คือ power นะครับ power ก็คืออัตราการเร่งนะครับนะยิ่งเรามี power ที่เยอะครับผมการที่เราจะสามารถไต่ความเร็วครับผมไปได้สูงสุดณช่วงเวลานั้นได้เนี่ยมันก็จะยิ่งไต่ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันเวลาเจอเนินขาขึ้นนะครับนะเจอเนินขึ้นขึ้นมาเนี่ยหากเรามีค่า power ที่เยอะครับผมก็จะทำให้เราได้เปรียบตรงส่วนนี้ด้วยนะ อ่ะลงๆก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของค่า power ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของค่าลูกไฟก็คือค่า gust นะครับนะค่าตรงส่วนนี้ครับผมเราจะไม่ได้ใช้อะไรเลยตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงท้ายเกมตอนที่ก่อนเข้าเส้นชัยครับผมนะหากมีการวิ่งประชันความเร็วกันนะครับผมนะม้าตัวไหนที่มีค่าค่า gust หรือค่าลูกไฟตรงส่วนนี้ครับผมนะมากกว่าคนนั้นก็จะได้เปรียบไปซึ่งทำให้ถ้าเกิดเราปั้น stat ขั้นต้นมาดีเนี่ยไอ้ค่านี้ก็เลยไม่จำเป็นคนก็ไม่นิยมครับผมในส่วนของการปั้นค่านี้แบบจริงจังส่วนใหญ่เอาบอกเลยว่าเอาออกซะซ้ำครับนะแล้วก็ไปปัด stat เอาเองยากแต่หาเอาดีกว่า ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของการ์ดสายความรู้นะครับนะความรู้ครับผมมันจะทำส่งผลทำให้เราสามารถออก skill ได้ดีขึ้นนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเรามีค่าความรู้น้อยครับผมนะอัตราการออก skill เราก็จะส่งผลน้อยตามไปด้วยนะครับนะอ่าแล้วก็ส่งผลครับผมถัดไปก็คือในเรื่องของการลงเนินนะครับนะยิ่งถ้าเกิดตอนที่เนินขาลงปุ๊บเนี่ยเรามีค่าความรู้สูงเท่าไหร่ครับผมการลงเนินตัวส่วนนี้ก็จะช่วยได้ง่ายรวมถึงในส่วนของการอ่ามองเส้นทางครับผมในการวิ่งนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเรามีค่าความรู้เยอะเนี่ยโอกาสที่ม้าของเราครับผมจะมีการวิ่งเพื่อหลบนะครับผมในส่วนของพวกการบล็อกต่างๆครับผมก็จะช่วยได้ดียิ่งขึ้นนะในการข่าวความรู้ครับผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามเช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็ผมก็คือการ์ดผู้ช่วยนะครับนะโดยการ์ดผู้ช่วยเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปคนนะครับนะก็ทำให้เราสามารถฝึกต่างๆ stat ต่างๆได้ง่ายขึ้นอันนี้คือในส่วนของการอธิบายในส่วนของ stat ต่างๆให้เรียบร้อยนะก็ฝึกให้จบครับผมนะเราก็จะได้เป็นตัวของ scenario เหล่านี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วโดยการฝึกครับผมเราจะใช้แต้ม ที พี นะครับนะซึ่งจะใช้ถึงสามสิบในการฝึกแต่ละรอบดังนั้นเนี่ยพยายามฝึกให้จบนะครับนะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการใช้ stamina นะครับนะก็คือแต้ม เอ พี เนี่ยหายไปสามสิบแล้วก็จะทำการเริ่มการฝึกทันที คร่าวๆนะครับนะประมาณนี้ อ่ะนะครับนะ ในส่วนของโหมดการฝึกครับผมง่ายๆเลยนะก็คือจะแบ่งเป็นตาม stat ครับผมของสาวม้าเลยนะก็จะเป็นนะครับผม อ่ะ หลักๆนะครับผมมีตามนี้เลยครับก็คือ อ่ะ หลักๆครับผมนะก็คือการฝึกครับผม training นะครับนะ ก็อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม speed นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเพิ่ม stamina อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม power อันนี้ก็เป็นการเพิ่มค่า gust และก็อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความรู้นะครับนะซึ่งเวลาการฝึกแต่ละทีแต่ละทีมันจะมีการเสียในส่วนของ energy เข้าไปด้วยนะครับนะยิ่งเราเสีย energy มากขึ้นเท่าไหร่ครับผมนะโอกาสฝึกพลาดตรงส่วนนี้มันก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ energy เราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดเราฝึกพลาดปุ๊บตรงส่วนนี้ก็จะมีบทลงโทษต่างๆตามไปด้วยและอันนี้ก็คือสาวม้าครับผมที่มาร่วมฝึกกับเราในรอบนี้ยิ่งถ้าเกิดตรงนี้มีสาวม้าอยู่ด้วยเยอะเราก็ยิ่งสามารถได้ stat โบนัสพิเศษครับผมเพิ่มมากขึ้นนะ และบางครั้งครับผมมันก็มีอีเวนต์ต่างๆครับอยู่ในช่องเหล่านี้ด้วยนะก็ทำให้เราเนี่ยได้ในส่วนของ skill อีเวนต์ต่างๆได้ stack เพิ่มมากขึ้นตาม step ไปด้วยนะส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ว่าอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยเราต้องตอบคำถามอะไรบ้างนะครับนะต้องบอกว่าตอนนี้ทางตัวเกมครับผมก็มีการอัปเดตครับผมในส่วนของระบบไกด์คำตอบมาแล้วนะครับเนี่ยสมมติถ้าเกิดมันมี point มาปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ใน choice ไหนครับผมให้เลือกกดในส่วนของตัวเอฟเฟกต์แล้วก็จะรู้ครับผมว่าคำตอบแต่ละคำตอบเนี่ยได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะ นะเห็นไหมครับนะ นี่มันจะมีการแจกโซโก skill ต่างๆนะครับนะ ถ้าเกิดเราต้องการนะครับผมนะอ่าฟื้นฟู energy เหล่านี้ครับผมเราก็สามารถกดในส่วนของการพักครับนะพอเรากดพักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นการฟื้นฟู energy ซึ่ง energy ตรงส่วนนี้ก็ต้องไปลุ้นเหตุการณ์ด้วยครับมันก็มีฟื้นน้อยฟื้นกลางฟื้นมาก ตาม step ไปนะครับนะ อ่านี่ครับผมอีเวนต์ต่างๆนะครับนะก็ต้องมานั่งลุ้นเอานะว่าเอออะไรอยากรู้คำตอบอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ตัด energy สิบ แล้วก็ได้ stamina กับ power หรืออันนี้เลือกสิบครับผมก็ได้มาเพียวๆเลยก็เลือกเอา เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับนะ อ่าแล้วก็เงื่อนไขครับผมในส่วนของการฝึกการผ่าน scenario แต่ละทีครับผมมันก็จะมีหลักๆเลยก็คือต้องติด top ห้านะครับในการแข่งขันรอบต่อไปนะครับผมแล้วก็ต้องมี เอฟ ซี ครับผมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าคนด้วย เอฟ ซี เนี่ยจะได้มาครับผมจากการแข่งขันฝึกนะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราฝึกจบปุ๊บเนี่ยไอ้แข่งนะครับผมเนี่ยได้จากการแข่งขันนะถ้าเกิดเราแข่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เอฟ ซี มาเพิ่มถ้าเกิด เอฟ ซี เราไม่พอนะครับผมนะเราก็จะแพ้ทันทีดังนั้นเนี่ยต้องพยายามครับผม control ในส่วนของคนนะครับผมของเรานะผู้ติดตามของเราเนี่ยให้เท่ากันนะครับผมนะในส่วนของระดับที่ตัวเกมมันขีดให้ด้วยนะครับนะคือถ้าเกิดเรามี เอฟ ซี ต่ำกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเราก็จะไม่สามารถแข่งสนามนี้ได้เราก็จะโดนปรับแพ้ทันทีนะครับนะ อารมณ์เหมือนสปอนเซอร์เราครับนะเวลานักกีฬาแข่งทีมชาติถ้าเกิดเราไม่มีสปอนเซอร์มากพอเราก็จบไม่ได้แข่งนะครับนะก็คือแพ้ไปเลยแพ้ bye ไปนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็พยายาม ถ้าที่ครับผมนะให้ครบนะครับผมผ่านในส่วนของซีโร่แต่ละตัวแต่ละตัวให้เรียบร้อยมันก็จะมีกำหนด turn ตรงนี้ด้วยครับว่าตอนนี้มันเหลือเวลา turn อีกเท่าไหร่นะครับแค่นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะอันนี้เป็นแค่ไกด์แนะนำเบื้องต้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้รายละเอียดที่ลึกกว่านี้ครับผมเราก็ไปดูคลิปแยกต่างหากได้ครับนะเราก็ทำคลิปสรุปไปเรียบร้อยแล้วอันนี้แค่เป็นไกด์แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เท่านั้นนะครับรวมๆก็จะประมาณนี้กันแล้วกัน อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะในส่วนของไกด์เบื้องต้นนะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะที่เหลือก็ลองไปฝึกดูนะครับนะหากไม่เข้าใจตรงส่วนไหนครับผมก็ค่อยๆเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยทางเราก็จะมีไลฟ์ทุกวันครับผมช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับนะใครไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
くれるし。